สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแอนขายของแล้วก็มาพบกับแอนผัดเส้นสักเมนูหนึ่งนะคะ วันนี้เราไม่ได้ทำคลิปขายบุฟเฟ่หรืออะไรมากมายนะคะ เพราะว่าแอนเพิ่งเข้าร้านมาค่ะ ไปธุระนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาขายของนิดหน่อย แล้วแอนก็จะไปทำเมนูเส้นๆสำหรับเด็กเส้นอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเจอกันในเมนูผัดคล้ายๆกับผัดขี้เมานะแม่เพื่อนๆ แต่แอนใส่ชื่อว่าผัดเส้นน้ำมันหอย เส้นหมี่ค่ะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะคะ หลังจากแอนส่งของให้แขกชุดนี้เสร็จ เพราะว่าเขานัดอีก 10 นาทีเขาจะมาเอาค่ะเมนูนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูว่าแอนจะขายของก่อนว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ Hej, hej! Har du beställt?
Ja.
Vilken nummer?
Många, fem stycken.
Fem stycken. Vi får se.
Pad thai och satay och.
Okej. Vi får se. Jag ska börja packa lite. Nummer 9. Tre stycken pad thai. ผัดไทยสามกล่องนี่สิใส่จั่งใดล่ะหมู่เจ้า สอง ข้าว ข้าวนี่ Så.
Vi kan ta räkchips.
Räkchips också. Räkor, หนึ่ง สอง Så, 593.
Så ผักแควน Så ทักทักไข่ดอ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆที่แอนบอกว่า ผัดเส้นน้ำมันหอยนะคะ กระทะร้อนๆเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะ ใส่ลงไปโหลดเพื่อนๆ แล้วก็ กระเทียมนะ อาหารกล่องนี้ลูกค้าเขาจะบวกนะคะเพื่อนๆ ปกติเราจะใส่ไข่อยู่1ฟอง แต่เจ้านี้เขาบวกไข่1ฟองนะ เลยจะเป็นไข่2ฟองค่ะ เราก็คั่วเลยนะ แล้ว บวกพิเศษอีกกุ้งกับเนื้อนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาไปผัดเลยนะ ผัดเลยนะ เขาบวกกุ้ง6ตัวค่ะ แล้วก็เนื้อ มาดูนะคะว่า อันนี้เพื่อนๆสามารถทำกินที่บ้านหรือทำให้สามีทำให้ลูกๆทานได้ง่ายๆเลยค่ะ เมนูนี้นะ สำหรับคอเด็กเส้นค่ะ พอทุกอย่างได้แบบนี้นะ แอนจะเหยาะน้ำลงไปนะ นี่ค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ น้ำเรานี่จะ แค่เร่งความร้อนให้เนื้อกับกุ้งเขาสุกเร็วขึ้นนะคะเพื่อนๆ ตามชื่อเลยนะ ผัดเส้นน้ำมันหอยทีเด็ดของเขาจะอยู่ที่น้ำมันหอยนะคะ เห็นไหม พอเส้นแล้วก็โอ๊ย <laughs> ยังไม่ถึงเส้นเลยค่ะ พอกุ้งและเนื้อสุกนะ แอนจะ เอาเส้นมาใส่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เส้นนะ ปกติเบอร์อาหารเบอร์นี้นี่ ผัดเส้นน้ำมันหอยนี่ แอนจะมีโหระพาด้วยนะคะ อันซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยนะ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยคือ ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลนะคะ แต่โหระพาของเราไม่มีนะคะ โหระพาขาดตลาดค่ะ โหระพาไทยขาดตลาดแอนก็จะไม่ไปซื้อโหระพาเวียดนามหรือโหระพาอะไรมาใส่นะคะ เพราะแอนคิดว่ามันเสียรสชาตินะคะเพื่อนๆ เห็นไหม ใส่ผักลงไปนะ ผักของเขาจะมี แครอทแล้วก็ บรอกโคลีนะคะ เดี๋ยวแอนจะเบาไฟลงนิดนึงนะ แอนจะไปเอา เขาเอิ้นหยังเกาะอัน หมักถั่วลันเตาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถั่วลันเตาของเรานะ ใส่ลงไปโลดค่ะ เห็นไหม กระทะนี้หม้อนี้อยู่ที่150โคนนะคะ เดี๋ยวแอนไปเอา ช้อนซิมจักนิดนึงค่ะ ถ้าปกติไม่บวก ไม่ extra นู่น extra นี่เขาสิขายอยู่119นะคะ แต่เขาบวกกุ้งบวกไข่ เราเลย ถ้าบวกขึ้นเราก็จะคิดปริมาณร่วมขึ้นไปนะคะ ก็เลยจะตกอยู่ที่150ค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ให้ดูหน้าตาค่ะ ผัดเส้นน้ำมันหอยนะ เรียบร้อยค่ะ หน้าตาคลุกคลิกคลุกคลิกน่ากินนะ แอนใส่กล่องแล้วเดี๋ยวแอนจะเอาให้ดูค่ะ ฝรั่งเขาจะเป็นแบบว่า สงสัยสิแบบว่ารักพี่เสียดายน้องนะเพื่อน เพื่อนๆถ้าจะกินเนื้อก็อยากกินกุ้งด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยผัดมันรวมทั้งเนื้อทั้งกุ้งไปเลยอย่างนี้นะคะ เขาก็ยอมที่จะจ่ายเพิ่มนะคะ นี่ค่ะหน้าตา เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ อีกหนึ่งกล่องนะคะสำหรับอาหารของเราค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมบริการอีกนะคะ Hej hej! Har du beställt? En 18? Behöver du påse? Det är bra. Det var den. Tack, tack. Hej då. Hej.
Hej hej. Ja. เกี๊ยวสาวอุดรหมดค่ะห่อไม่ทัน คนนี้ได้คนสุดท้ายค่ะ เกี๊ยวนี่ขายดีมากเพื่อนๆ แถบนี้ส่วนใหญ่คิดว่าจะมีแต่ที่นี่ค่ะ ขายเกี๊ยว สัว ฮะซี่ ตะเกียบทาริสกา สัว Vill ni ha kvitto på den? Så. Tack själv. Det var den. Ha det så bra. Hej då. สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำนะเด้อค่ะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของแอนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ